ต้มกุ้งแล้วครับ ทำไมมัน ขางโคกอย่างนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> ครับเดี๋ยว ไล่ยามจากข้างล่างขึ้นมาเลยแล้วกัน น้ำแห้งครับ ง่ายครับโอ้ยถูกแล้ว ถูกอยู่ถูกอยู่ เห็นไตครับ มาลุ้นกันครับ โอ้โหเอ้ามีปลาดุกด้วย เฮ้ยใครเอามาดุกมาปล่อยดูสิ ตายผมบอกแล้วปลาดุกฮะ ไม่โตกับน้ำโขง หลังแรก พลิกหมานไปเลย สวยงามครับ ปลาดุกเราไม่เอานะครับ ไว้นี่แหละ เขี่ยลงมาให้ปลากินนะ เข้ามาทำไม หลังที่สองครับ เก็บด้วยนะครับ เพราะกลางวันมันไม่ถูก หลังนี้ล่ะเป็นไง เหมือนกันไหมโอ้ถูกอยู่ครับแต่ไม่เยอะมาก พรุ่งนี้ตอนเย็นใส่อีกครับ ใส่ตอนเย็นยามเช้านะครับกุ้งเรา มีเยอะครับ สะสมสะสม นี้น่าจะ ไม่ครับ ไม่ถูก นั่นไง เอ้านิดนึงครับ <laughs> ขอให้รู้ว่าถูกครับ โอเค สี่ครับเป็นไง โอ้มีปลาด้วย สันนาครับ ปลาสันนา ถูกอยู่ ค่อยๆสะสมไปครับ ทีละเล็กทีละน้อย กำลังสั่งเพิ่มนะครับ อีกสัก5 หลัง ใส่เรียงเลยนะครับ 10 หลัง 11 หลัง ไม่รู้จะไปใส่ตรงไหน อันนี้เป็นไง โอ้โห เราสังเกตดูแล้วหลังไหนที่อยู่ลึกก็จะถูกครับ น้ำแห้งแล้วครับ แบบนี้ก็โอเคครับ ถ้าถูกเท่านี้ เอ้า นิดเดียว สงสัยใกล้กันเกินไป ไม่ถูกครับ เริ่มแล้ว ไม่มี โอเคครับ พักครับ น่าจะไม่ครับหลังนี้ เรามีเว้ย <laughs> คิดว่าจะไม่โดน โดนอยู่ โอ้ย มีป่องขาด เกี่ยวกันไหมล่ะ ยังมีที่ขาด เอาให้หมด เก็บให้หมด ใส่ออกซิเจนด้วยนะ หลังสุดท้ายครับ เฮ้ย มีแววไหมเนี่ย หลังสุดท้าย ปึ๊บ เฮ้ย มีเว้ย มีเว้ย มีปลาเว้ย สนาก หนึ่งตัว สนาก นี่คือสนาก แห่งลุ่มแม่น้ำโขง ดูก่อน เอาให้ดู สนาก โอ้โห ท้องเบ่งเลย น่าจะกินมาเยอะอะ เดี๋ยวเราปล่อยมันไปนะครับ บางทีผมก็จะเอาไปเลี้ยง แต่ช่วงนี้ไม่ได้เตรียมที่ขังมันมาด้วย วันนี้ก็เอาไปเลี้ยงเล่นครับ สวยดี ปลามังกร <laughs> สนากปากใหญ่ครับ ไป มาครับ หลังสุดท้าย บ่ถืก สามตัว เรามาสรุปยอดกันครับ ยามต้มกุ้งแบบมุ้งนะครับ สรุปผลงานนะครับ ใส่พวกนี้ได้ก่อน ออกซิเจนมาด้วยไม่มีตายนะครับ ผลงานวันนี้ครับ <laughs> ได้อยู่ขีดกว่าๆ เกือบ 2 ขีดนี่แหละครับ ได้แจ่วหนึ่งอยู่ครับ กับแกล้มนั่นเอง โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ